สวัสดีค่ะนักศึกษาคะ รายวิชาที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้ต่อไปนี้ คือรายวิชากัญชาและกัญชงศึกษา เพื่อใช้เป็นยาอย่างชาญฉลาด ในหัวเรื่อง เหตุใดต้องเรียนรู้เรื่องกัญชาและกัญชง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. บอกมุมมองของกฎหมายการใช้กัญชาและกัญชงในประเทศและต่างประเทศได้ 2. บอกมุมมองของการใช้กัญชาและกัญชงในประเทศไทยได้ 3. วิเคราะห์ความแตกต่างของข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกัญชาและกัญชง ผ่านสื่อออนไลน์แต่ละประเภทได้ 4. อธิบายความสภาพการการใช้กัญชาและกัญชงในต่างประเทศได้ 5. อธิบายสภาพการการใช้กัญชาและกัญชงในประเทศไทยได้ 6. บอกมุมมองการใช้กัญชาและกัญชงทางบุคลากรทางการแพทย์ได้ 7. บอกมุมมองของการใช้กัญชาและกัญชงของผู้ป่วยได้ 8. อธิบายสถานการณ์และขั้นตอนการให้บริการคลินิกกัญชาในประเทศไทยได้ 9. ตระหนักถึงมุมมองทุกมิติที่เกี่ยวข้องกับกัญชาและกัญชง รวมทั้งสภาพการการใช้กัญชาและกัญชงในต่างประเทศและประเทศไทยได้